สวัสดีจ้าเพื่อนๆที่รักเกษตรทุกๆท่านเนาะจ้าพบกับยายราญเกษตรยุคใหม่อีกเช่นเคยจ้ามื้อนี้เนาะยายราญสิพามาชมสวนพริกเนาะจ้า ไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้ามื้อนี้ยายราญเนาะจ้าพาเพื่อนๆชาวเกษตรของเฮา มาชมสวนพริกเนาะจ้าสวนพริกสวนนี้เป็นสวนดั้งเดิมเด้อจ้าเฮ็ดมา 20-30 ปีแล้วก็ว่าได้เนาะจ้าแล้วเบิ่ง งามงามพี่น้อง ไอ้มาเนาะจ้ามาสวนขี่มอไซค์มา มาพ้อเจ้าของเราพอดีจ้าเจ้าของเรากำลังเก็บพริกอยู่เนาะจ้ากำลังเก็บหน่วยงามนี่แหละจ้าบ้านเฮาเอิ้นกันว่าหน่วยต่อตีนละจ้า จ้ามาเบิ่งกันเลยเนาะจ้า เบิ่งดูจ้าบักพริกเราเบิ่งหน่วยใหญ่ใหญ่นี่ล่ะจ้ากำลังเป็นหน่วยงาม หน่วยอยู่ข้างล่างอยู่จ้าแล้วเบิ่งกำลังอยู่งามอยู่แม่จ้าบ่ทันได้ขึ้นข้างบนเนาะจ้า พ่อเจ้าของเราพอดี คุณพ่อ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อันมื้อนี้เนาะจ้าสิพาไอ้เพื่อนๆชาวเกษตรเนาะจ้า ไอ้มาเอาความรู้จากคุณพ่อเนาะจ้าเกี่ยวกับเรื่องการปลูกพริกนี่ละจ้า ไอ้ ก่อนอื่นเนาะจ้าคุณพ่อบอกพิกัดก่อนจ้าอยู่ไสเนี่ยจ้าสวนพริก
โอ้บ้านนามั่งตำบลสะพังอำเภอบ้านแท่นเฮานี่ล่ะจังหวัดชัยภูมิ
จ้า ไอ้เบิ่งดูจ้า พริกของเราเบิ่งดูจ้าหน่วยใหญ่ใหญ่
เออปีนี้มันก็ไคแน่
จ้าไอ้ สวนพริกของคุณพ่อสายทองได้จ้าเนี่ยคุณพ่อไอ้ ปลูกพันธุ์หยังนี่จ้า
อัมพวาอัมพวาว่าซั่นนี่อัมพวาแม่บ้านซื้อมาว่าพันธุ์อัมพวา
จ้าพันธุ์อัมพวาเนาะจ้า
อัมพวา
ไอ้ หน่วยใหญ่เนาะจ้าเนาะหน่วยใหญ่เบิ่งดูจ้าไข่อุงลุงยิงลิงอยู่พ่ะเบิ่งดูพ่ะ อันนี้แม่บ้านเราเด้อจ้านี่หมุนยุกยุกอยู่พี่น้องเอ้ยเก็บบักพริกเห็นตั้งแต่นั่นต้นบักพริกยุ่งยักยุ่งยักอยู่จ้า แล้วอัน ปวดแอวแล้วยืนเก็บบ่ได้ <laughs> แล้วตูดเก็บน้ำร่องเอานะจ้า
มันงามหลายมันปกร่องปกหยังไปก็ได้หมุนหา
โอ้ อันปลูกหลายปานใดจ้านี่คุณพ่อ
อ๋อแปลงนี่ประมาณ 3,000 นี่ล่ะ 3,000
โอ้
3,000 ปลายๆนี่ล่ะ
3,000 ปลายๆพุ่นเด้จ้าพุ่นน่ะ ที่เห็นพุ่นแม่จ้า
แปลงนั้น 2,000 กว่า
โอ้
2,000 กว่าแปลงนั้นก็เบี้ยน้อยง่าย ปลูกแลกๆกันปลูก
โอ้คุณพ่อ มื้อนี้สิพาเพื่อนๆชาวเกษตรมาฮู้สูตรดีๆฮู้เคล็ดลับดีๆนำคุณพ่อเด้ในมื้อนี้จ้ะไอ้เบิ่งดูจ้ะแล้วเบิ่งบักพริกเราเบิ่งด่างต้นเดียวก็บ่มีหยิกงอกขาวก็บ่มีพี่น้องเอ้ยแล้วเบิ่งเขียวสดใสเนาะจ้ะเบิ่ง เราเฮ็ดได้ดีอีหลีเนาะจ้ะไอ้ โน้นนี่มีประมาณจักไร่นี่จ้ะ
โน้นนี่ทั้งหมดนี่สิ มันก็เนาะ เอาประมาณ 5 ไร่ได้มั้ง
โอ้ 5 ไร่
5 ไร่นี่ ประมาณ 5 ไร่
แล้วพื้นที่ของคุณพ่อที่ปลูกพริกนี่จักไร่นี่จ้ะ
พื้นที่ปลูกบักพริกนี่สิ 2 ไร่กว่า ชน 3 บ่ ประมาณนี้
โอ้ จ้า ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้
คุณพ่อเฮ็ดบักพริกเป็นประจำบ่นี่จ้ะ ทุกปีบ่
ก็เฮ็ดบักพริกมานี่ก็ เอ้า บ่ได้ 20 ปี 30 ปีแล้วติ
บุ้ย เบิ่งดูจ้าพี่น้องๆ
เฮ็ดบักพริกเฮ็ดมาเรื่อย
แล้วเบิ่งดูจ้า ถือว่าเซียนพริกเลยเด้อนะจ้า <laughs> ลาวเฮ็ดมา 20-30 ปีแล้วจ้า แต่ว่าแต่ละปีนี่ก็ราคาบ่คือกันเนาะจ้าเนาะ
ราคามันมีเป็นบางปี บางปีก็ 9 บาท 10 บาทนี่ก็แย่เด้
โอ้
ชาวสวนน่ะ ปีนี้ก็ว่าราคาสิคล้ายๆ
จ้า
ก็ว่ามี
บัดนี้ปีกายนี่เด้คุณพ่อ
ปีกายนี่ราคาดี
โอ้ ปีกายนี่
ราคาพอไปพอมา แต่ว่าปีกายนี่ โอ้ ได้เงินว่าปลูกบักพริกอะ
ปีกายนี่ปลูกประมาณเท่าไหร่จ้ะ
ประมาณ 4,000 คือกันนี่ล่ะ พอๆ กันนี่ล่ะ แต่ว่าได้เงินเป็นแสนพอปีกายนี่
บู๊ย เบิ่งดูจ้าพี่น้อง ปลูกพริกแค่ 4-5 พันได้เงินแสนแม่จ้า
ราคามันดี
ราคาดี
ถ้าปีราคาดีก็เฮาก็ได้แน่
พื้นที่นี่ พื้นที่อยู่พื้นที่สูงแม่นบ่จ้า
เออ มันเป็นโนน
เป็นโนนเนาะ คุณพ่อปลูกช่วงเดือนใดนี่จ้า
เออ ว่านี่มันต้นพฤศจิกาเลยว่ะ
โอ้ ต้นพฤศจิกาเนาะจ้า
ต้นติวะ
ได้เก็บหน่วยงามจักเทื่อแล้วนี่จ้าคุณพ่อ
หน่วยงามนี่มันเป็นอันก็นี่ละครั้งสอง
โอ้ เทื่อสองเนาะจ้า หน่วยงามเทื่อสอง เดี๋ยวเบิ่งดูจ้า เบิ่ง
เทื่อสองกำลัง
หน่วยงามงาม เบิ่ง
หน่วยงาม
คุณแม่ก็หน่วยงาม ไอ้ใบมันหลายเนาะจ้า มันสมบูรณ์เนาะเบิ่ง
มันสมบูรณ์
ยอดสดใสดีขนาดนี้จ้า เราเบิ่ง
เฮาต้องรักษาให้มันได้ได้พริกเนี่ย แม่นบ่แม่นว่าจะปลูก
นี่ล่ะจ้า มื้อนี้ยายราญก็สิมาถามสูตรลาวเนาะจ้า ให้พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรของเฮานี่ล่ะฟังมื้อเนี่ย ว่าลาวเฮ็ดจั่งใดพริกบ่เป็นโรค หน่วยใหญ่หน่วยดกเนาะจ้า หน่วยดาดก็บ่มีเด้อจ้า หน่วยดาดคล้ายๆ น้ำร้อนลวกกันแหมจ้า ส่วนมากปัญหาของชาวเกษตรของเฮาก็สิเป็นปัญหาใหญ่เด้อจ้า แต่ว่าสวนของลาวนี่บ่มี บ่มีเลยจ้า บ่มีเลย เราเบิ่ง เบิ่งหน่วยพริกของลาว
บักพริกมันก็เฮาเก็บมา
เบิ่งดูจ้า
เราเบิ่ง ลางเทื่อมัน เฮาก็ต้อง
จ้า
คัดแน่
บาดนี้เนาะจ้า สิเริ่มถามสูตรคุณพ่อเลยเนาะจ้าว่า คุณพ่อลงแปลงปลูกเนาะจ้า ได้ใส่ฮองพื้นบ่จ้า
เอา บ่ได้ฮองพื้น แต่เฮาฮองพื้นบ่ได้ดอก ถ้าฮองพื้นมันอยากตาย
โอ้
เคมีนี่ฮองพื้นบ่ได้
โอ้ เคมีฮองพื้นบ่ได้เด้อจ้า ฟังไว้เด้อจ้า เพื่อนๆ ชาวเกษตรของเฮาเนาะจ้า
มันเหง้าเปื่อย กกเปื่อย
ลงแปลงปลูกได้จักมื้อจ้า เฮาจั่งใส่ปุ๋ยครั้งแรกเลย
ตั้งแต่ให้ว่าอาทิตย์หนึ่งขึ้นไป เอาถิ่มๆไป เอา 10 มื้อซะไป มัน
จ้า
เฮาหยิบใส่น้อยๆ
จ้า
หยิบใส่น้อยๆนี่เฮาหดหมดได้เลย มันสิบ่ตายเด้ใส่น้อย
โอ้
จิบๆๆไป
10 มื้อเนาะจ้า เราใส่ปุ๋ย ปุ๋ยนี่สิเป็นสูตรหยังคุณพ่อ
เฮาต้องเอาสูตร 15 15 ละ
โอ้ 15 15 15 สามโต สูตรเสมอ
เออ สูตร
จ้า
ให้มันครบสูตรล่ะ
จ้า บัดนี้เฮาหดจักเทื่อ เฮาจั่งใส่รอบสองจ้า
ครึ่งเดือน มา เป็นเดือนพุ้นละ
รอบสองนี่เฮาก็ต้องโดนเติบอยู่ ให้เป็นครึ่งเดือนพุ้นละไป
จ้า ประมาณ 15 มื้อเด้อจ้า เฮาจั่งใส่รอบสองอีก เพราะว่าก็สิหดประมาณไอ้สามสี่น้ำนี่แหละเนาะจ้า
สามสี่น้ำ
จ้า ประมาณนั้น แล้วเฮาก็เบิ่งอาการของพริกเฮา เขียวบ่ ถ้ายอดสดใส ถ้าสีเขียวอยู่ เฮาก็บ่เพิ่งใส่แม่นบ่คุณพ่อ
แม่น แม่น
จ้า นั่น ไอ้ที่นี่ ช่วงที่เป็นดอก เป็นหมากน้อย คุณพ่อใส่สูตรใดจ้า ช่วงเนี่ย
ช่วงมันที่เป็นหมากน้อยเนี่ย เฮาตามที่เฮาใส่สูตรเสมอนี่ มันก็ดีไปจังหนึ่งอยู่ มันสิ สูตรเสมอนี่มันสิบำรุงทั้งดอกมัน เกสรมันก็สิติดผลดีนะ
เฮาบวกกันกับสูตรเอาหมากบ่คุณพ่อ หรือว่าจั่งใด
ถ้าบวกสูตรเอาหมากนี่เฮา
แฮ่งดี
แฮ่งดี แต่ว่ามันนั่งแพง
โอ้ ปัญหาอยู่ที่ราคาแต่คุ้ม
เออ มันคุ้ม
จ้า หั่นล่ะจ้า
เฮาเอา 13
สูงขึ้น
13 13 21 บ่คุณพ่อ
21 มาบวกก็ได้ เอา
โอ้
อัน
สูตรเสมอ
มาบวกกับสูตร 15 15 เฮาเนี่ย
โอ้ ฟังไว้เด้อจ้า ไอ้ช่วงประมาณเป็นดอกเนาะจ้า กับเป็นหมากน้อยนี่ล่ะ ไอ้คุณพ่อสายทองลาวบอกว่า เอาสูตรเสมอบวกกับสูตรอันเอาหมากเนาะจ้า สูตรเสมอก็คือสูตร 15 สามตัว สูตรเอาหมากก็คือ 13 13 21 นี่ล่ะจ้า บวกใส่กันเนาะจ้า แล้วก็หดไปเรื่อยๆ แม่นบ่จ้าคุณพ่อ
หดไปเรื่อยๆ ละ
จนกว่าเฮาได้เก็บหน่วย
จนกว่าเฮาสิได้เก็บหน่วย เฮาเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด
จ้า หมากก็สดใสดี เบิ่งดูจ้าต่อยอด
หมาก สดใสดี
เบิ่งดูจ้า เบิ่ง หมากน้อยแล้วก็มีต่อยอดเป็นดอกขึ้นเรื่อยๆ เนาะจ้า สูตรนี้ลาวก็คือว่าให้เอาสูตรเสมอบวกกับสูตรเอาหมากพร้อมเนาะจ้า พริกของเฮาก็สิต่อยอด แล้วก็เป็นใบๆ
ต่อยอดไปเรื่อย
เป็นดอกเป็นหมากไปเรื่อยๆ เนาะจ้า เบิ่ง อันที่นี่เนาะจ้า แคลเซียมหรือว่าธาตุอาหารเสริมแม่คุณพ่อ คุณพ่อไอ้ได้ใส่บ่จ้า
โอ้ เอ้า ตัวนี้เฮาขาดบ่ได้ดอก แคลเซียมนี่ขาดบ่ได้
แคลเซียม
แคลเซียมโบรอนเนี่ยเฮาต้องบำรุงเด้ มันเป็นธาตุอาหารเสริมของมันนี่ พริกนี่ ถ้าขาดแคลเซียมโบรอนนี่ มันสิเป็นใบด่าง ใบเหลือง
โอ้
แคลเซียมกับแมกนีเซียมเนี่ย เฮาต้องบวกกันแน่
โอ้
ต้องมีเด้
อันหาซื้อจากไสได้เนี่ยจ้ะ แคลเซียม
ตามท้องตลาดเฮามี
โอ้ ตามท้องตลาด ร้านการเกษตรทั่วไปล่ะจ้ะ
ร้านการเกษตรทั่วไปมี ร้าน
อ๋อ
น้ำมันการเกษตรนี่บ้านพ่ออึ่งนี่ก็มีเด้
โอ้ ธนพัฒน์การเกษตรก็มีเด้อจ้า บ้านนามังของเฮา ไปหาซื้อได้เด้อจ้า เพื่อนๆ ชาวเกษตรที่อยู่แถวบ้านแท่นเนาะจ้า คุณพ่อสายทองลาวก็ซื้อจากร้านธนพัฒน์การเกษตรเนาะจ้า ของน้องต้าของพ่ออึ่งล่ะจ้า ช่วงที่ใส่นี่ แคลเซียมกับแมกนีเซียมนี่ช่วงใดคุณพ่อ
แต่ว่าแคลเซียมโบรอนเนี่ย อยากให้ฉีดมาแต่เริ่มต้นเล็กเลย เพราะว่ามันสิบำรุงต้นให้มันเข้มแข็งนำ ใบเข้มแข็ง ต้นเข้มแข็งเนาะ ดี เพราะว่าเฮาเสริมมาเรื่อยๆ อาทิตย์หนึ่งเฮาฉีดเทื่อหนึ่งไปจั่งซี้ ผสมกับยาได้ เฮาผสมกับยาได้เลยเด้ กับเคมีเฮา กับสารเคมีเฮาได้
โอ้
ซุมเนี่ย
แคลเซียมโบรอนเด้อจ้า คุณพ่อลาวบอกว่า
แคลเซียมโบรอน
อยากให้ฉีดตั้งแต่เริ่มลงแปลงปลูกเลยเด้อจ้า สามารถผสมกับสารกำจัดฆ่าแมลงหรือว่าสารฆ่าศัตรูพืชได้เลยจ้า ผสมใส่เลย ก็เป็นการง่ายเนาะจ้า เฮาบ่ได้เสียเวลาในการฉีด
ที่เฮ็ดมา หลายเทื่อ ตามที่เฮ็ดมา
จ้า ตามที่ลาวเฮ็ดมา นี่สูตรของลาวเด้อจ้า นี่สูตรของลาวเลย
แต่ว่ามันก็บางคนเพิ่นก็สิเฮ็ดบ่คือกัน
จ้า บางสวนก็เฮ็ดบ่คือกัน แล้วแต่พี่น้องชาวเกษตรของเฮาสิลองเบิ่งเด้อจ้า อุ้ย งามอีหลีเด้อจ้า
มันก็ได้
เบิ่งดูจ้า
ก็เคยเฮ็ดมาจังซี่
เบิ่ง นี่ของแม่บ้านลาวเด้อนี่จ้า ของแม่บ้านลาว โอ้ย เบิ่งดูจ้า เบิ่งหน่วยพริกของลาว นี่ล่ะจ้า
บ่ทันได้พอ
ตากับยายก็เก็บสองคนจังซี่ล่ะจ้า เพราะว่า
เก็บไป
พริกบ่ทันได้โคบเนาะจ้า เบิ่งดูจ้า นี่ล่ะจ้า มื้อนี้ยายหลานก็พามาชมแปลงพริกสวยๆ เนาะจ้า บ่มีโรคมีภัย เบิ่งดูจ้า พริกลาวเนาะจ้า หาความรู้เล็กๆ น้อยๆ เนาะจ้า มาฝากเพื่อนๆ ชาวเกษตรของเฮาเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ก็บ่ขอรบกวนคุณพ่อหลายกว่านี้เนาะจ้า สำหรับมื้อนี้เนาะจ้า ก็ขอสวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า จ้า
ครับ ครับ ครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ หรือว่ากดติดตาม เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ในคลิปหน้าเนาะจ้า ของยายหลาน สำหรับคลิปนี้ยายหลานก็ขอสวัสดีจ้า